นั่นแล้วมันเป็นน้ำ
ขาวน้ำผึ้งจะเป็นน้ำกว่าเหรอคะอันนี้คือขาว
ใช่เพราะว่า อันนี้มันจะไม่ค่อยเป็นน้ำมันจะโอเค
ขาวแตงกวา
ใช่อันนี้จะเป็นขาวแต่ว่าไอเนี้ยมันเหมือนกันแต่ว่าคือ
อืม
ไอเนี้ยเขาจะสีเข้มกว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งอ่ะ
อืม อร่อยกว่าหรือว่ารสชาติคล้ายๆกัน
บางคนถ้าเขาชอบอมเปรี้ยวก็จะต้องเป็นขาวน้ำผึ้ง
อ๋ออันนี้จะหวานกว่าเหรอคะ
อันนี้จะอมหวานความหวานจะเยอะกว่านิดหนึ่งแต่ว่ามันก็อมเปรี้ยวแต่ว่าจะมีรสหวานเยอะ
หวานหวาน
ใช่แต่ถ้าให้กินอ่ะพี่จะชอบกินอันนี้มากกว่าทั้งแกะทั้งหมดแล้วก็ชอบกินข้าวข่อย
<laughs> อร่อยอร่อยเหรอคะ
ข้าวข่อยอร่อยอร่อยกว่าทองดีทองดีเม็ดมันใหญ่ไม่ค่อยชอบ
อ๋อ ไม่ได้ยินมาก่อน
ชอบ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 ข้าวข้าวข่อยกับอันเนี้ยชอบ
หนูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย <laughs> ข่าว
ชอบ อันนี้มาจากพิจิตร
พิจิตรเหรอคะข่าวแตงกวา
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นแถวนครปฐมเขาจะเป็นขาวใหญ่
<laughs> อ๋อค่ะ
ขาวใหญ่ก็สีแบบนี้แหละแต่ว่าเขาเป็นชื่อขาวใหญ่
ใช่ใช่ค่ะ
สีแบบนี้แหละ ขอบคุณค่ะ
<laughs>